เออไม่เป็นตู้โดนโทรมาตามหรอบ่
เขาล่องอ้อยเพิ่นน่ะบ่เห็นฮอดรถเลย
ฮะ
รถเขาล่องอ้อย
ว่า
โอ้ยปานเฮ็ดเอาเว้ย
จ้าโยมแม่ ฮะ ยังยังบ่ยังบ่เสร็จแต่ค่อยขั้นมาจนฮอดวัดแล้วแม่ ฮอด วัดเพิ่นแล้ว อ๋อบ่ ฮอดวัดเพิ่นนี่นะบ่ได้ ก็มาเช้านี่ล่วงไปพุ่นนี่ล่วงไป ไปไปหาดชะอำ ไปชะอำ
โอ้โห
หาดชะอำเอ่อหัวหินนะแม่
ป่าร้อยปี
เอาผ้าจะจมไป มันฮ้อน
น้ำ
ก็มือที่สอง จ้าจ้าจ้า ว่าตอนแรกคุณแม่เมื่อก่อนก่อนที่ครับท่านบ่นะก็ต้องซ่อมรถครับ จ้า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  จ้าจ้า
โอ้มีสระพร้อม
แปลงนี้ซื้อไหมครับผม
เอานี่นี่นี่ของเฮาบ่นี่เท่นี่ บ่ เท่อ้อมวัดนี่
สระน้ำพร้อมกัน เอาน้ำเจ้าคุณไม่ใส่ ไม่ต้องเจาะบาดาลแล้ว
เจาะบ่ได้ผม
แม่นแล้ว
ใช่
นี่
แล้วเลยสระน้ำ
รับครูบาอาจารย์หมดเลย
ได้อันได้น้ำนี่ใช่เป็นคลองน้ำเลยโอ้ดีแล้ว
แต่ก่อนมาอยู่ใหม่ๆกับ คำเมื่อตึ๊บผลแล้วผมจะมาส่งน้ำ
จังได้อาบสิ
เป็นหยัง
เห็นทางเรียกไหม
มีเฮ็ดไหมเพื่อนบัดนี้ก็ได้
อันนี้ใช้ได้อยู่
รับรอง รับรองครูบาอาจารย์
กุฏิรับรอง ไผนี่
กำลังเฮ็ดงาน
รถไผนี่
เขาความไปคนก็ได้เนี่ยเขาจะกลับคนคนเข้ามา
อืม
ออกซ้ายไป
นี่เป็นว่า
อ้อมไปทางเขาวันได้
อืม
จะไปวนอยู่ในวัด
อาดสื่อไม่ที่
เอานี่คือเขาทั้งหนึ่งอยู่บ่อันนี้เป็นเป็นเขตกันไฟบ่
เขตเขตเก่าเขตเก่า
เกาทางเกาเขาเที่ยวน้ำสวน
อืม
ให้
อืม
เขากล้องนานี่ผมนาเขาได้
หัวเขาผม
สี่ดูหาเว้ยแต้มลายแต้มล่ำ
อืม
มักเราไม่เพียงไม่โพท่า หลาย
กุฏิก็มาตรฐานไป กุฏิก็มาตรฐาน ใช่ป่ะ
มันเป็นหน้าแล้งตรงนี้ก็
มันยัง
เออหน้าวัดคือเก่า
ทางออกมันเป็นทางเข้าบ่เบิ่งกุฏิบ่
หึ
บ่เลาะกุฏิบ่
บ่
อืมไปแล้ว
บ่ก็ได้เอา
อืมไปไปไปเลาะไปซะนะ
มันบ่ได้ย่างบ่
อ่า ที่เขาถ่ายวิดีโอไว้เจ้า
อืม
โอ้
อืม ก็สิอยากเลาะ คานย่างเด้
เลาะเลาะอีกวนอีกรอบนึง
บ่มีโดรนเด้เอ้าพวกนึงก็บ่ทันเลาะตัวบ่แม่นบ่มาแล้วบ่
เดี๋ยวยัง
แน่ เออก็เลาะก็เลาะกัน
ว่าจะพูดต้องผีไม่อยู่
เออเออผมนั่น
อืม
อืม
พร้อมกัน
เข้ากลางเข้ากลาง ในวัดป่าร้อยปีหลวงปู่วิริยังก็สิได้ นั่นตา ปาด
ได้ครับก็คงก็หน้าปนัง
แม่นเบิดตัวนี้กุฏิ
อันกุฏิมีแต่กุฏิรับรอง
หืม
ว่า
บ่
พัชระ
นี่รับรองโยมบ่เนี่ย
มีหลายสไตล์
ป่าโพสุวรรณ
มีหลายสไตล์เลย
ก็หลายระดับเนาะ
นี่พักอยู่นี่ครับผม
ไม่หยัง
ผู้เฒ่าก็อยู่อยู่
ฮะ บอกเพิ่นได้พักอยู่นี่บ่
ที่เตี้ยกินลง
ลุงลุงเลิศรักพักนี่นี่
ก็จะเลื่อนพักนี้
มันสว่าง
อืม
บ่ สิ่งวัดอนันต์
ไปเลยอ้อมไปกุละกุฏิที่นี่ข้างหน้ารถฟอร์ดมันปาด อ้าว
ไปเลาะไป
จังนั้นก็ไงแต่นี่เฮ็ดจักปีก็ได้ฮะสี่บ่
ที่ปี
สี่ปี มื้ออื่นบ่ได้เลาะเด้อันนี้กุฏิเจ้าวัดบ่
อืมนี่บ่
บ่
<laughs> อ่ากุฏิเจ้าวัดต้องถูกทิศถูกทางเด้
เจ้าบ้านอยู่ทุกกุฏิครับผม
บ่เฮ็ดไว้เพิ่นบ่อยู่ก็ย้านนะ
ครับผมเฮ็ดไว้ต้อนรับครูบาอาจารย์เพื่อครูบาอาจารย์มา
ต้องอยู่ถูกทิศถูกทางเด้ อืม
มาพัก
พุ่นน่ะ โอ
อาจารย์การเฮา
้ อ้าวสำรวจวัดครับ <laughs> ไปไปไป
เป็นทางเก่าครับอ่าอ่าไปพุ่นละหน้าวัด
เออทางเก่า รถบิณฑบาตด้วยนี่
แล้วก็เนี่ยพักนี่แหละครับผมโอ้มาลงให้พัก
ถูก ศิลาก่อนๆก็ได้
ใหม่
อืม เรื่องรุ่นแรกรุ่นบุกเบิก
สมเด็จวัด สมเด็จวัดนั่นเพิ่นสิมามื้ออื่นบ่แม่นบ่ไปอยู่
อืม
ผม
วัดเครือวันเออวัดเครือวัน ใกล้ๆกับนั่นนะ ใกล้ๆกับ โอ้เครื่องไม้เครื่องมือ
มื้ออื่นนี่สิจัด บิณฑบาตแล้วก็ฉัน พระเถระครูบาอาจารย์ฉันในศาลาผม
เออได้ได้
อันนี้ก็
บาทมาอยู่
ทีมงานก็ ข้างนอก
โอ้คุณแล่นอยู่เพิ่งคุณก็มี
จัดแบบ เลี้ยงกับบุฟเฟ่ต์
อืม
เลือดพุ่นละเฮาเอาบาตรมานำอยู่เด้
อันนี้ครับผม
เฮาเอาบาตรมานำอยู่เด้แต่ว่าขาดบาตรไป
ครูบาโควิดว่า พอบ่ได้เอาบาตรมา บ่แม่นดอกเพิ่นบ่นั่นจักเที่ยดอก
ไป อ่า
โอ้ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงบาตรเนี่ยมาเลยไป
ก็บอกเขามาหมดเลยบ่ได้เอามาหมดเลย
มาอยู่ มาอยู่
บ้าบวชไหมขึ้นหน่อยดิ
ผมเห็นของหลวงปู่หลวงปู่ก็ยุ่งนะผม
งานหน้าฉลองครับผม
ในว่าเรา เราอันนั้น
เอ้า
แล้วก็มาอยู่
อยู่ในกระเป๋าเด้
กระเป๋าแล้วอยากชิ้นส่วนที่จังหวัดพ่อมา
เอ้ยเห็นมาก็ได้ อืมครบหลาตีนบ้ากับตีนแพ้หมดละ โอ้ครับครับ บ่แต่มองจอดรถเนาะวัดซุมื้อเนาะ
ว่า
ต้องให้มีหม้องจอดรถกว้างๆได้อ่ะ
โอ้ความได้เปรียบเด้
อยู่นี่วันบ่ผมสิไปกับกุฏิสรงน้ำ
ฮะ
เออไปกับผู้สนามบ่มีหยังไปบิดเอา
มา <laughs> เบิ่งเอาเด้อบัดนี้โรงทานผู้ใดก็ได้เฮ็ดเอาโลด หม้องนอนหม้องหยังก็หาเอาโลดเด้บัดนี้ไปไผไปมันเด้ สิว่าข่อยถิ่มบ่ได้เด้ มื้อนี้ก็นอนเฝ้ารถอยู่เลย เออ บัด นี่เขาเจ้าก็สิมามื้ออื่นเหรอ
หืม
โอ้กุฏิก็หลายหลังตัวนี้เนาะ ดูดิรับรองหม้องหนึ่ง
ล่า
อืม พูดเด้ ยำยังเป็นตาแซ่บเลย จั่วๆอยู่เนี่ย
ผมมาก็บ่ได้เห็นเลยเนาะ ครั้งแรกที่ เออบอกให้มาอยู่บ่ได้มา
สวย โอ้ เอามารีโนเวทใหม่เด้เนาะ เอามารีไซเคิลใหม่ คือพระไปอยู่ออสเตรเลียคือกันล่ะ
แต่ก็
โอ้ นี่ละ เฮียเพิ่นเพิ่นสลองพี่จังมาไหมนี่เพิ่นสลอง ไม่ยัง เนอะ ผูกเสี่ยว
อัดดังเจ้าแล้วมึงขึ้น
พอดีตัวบ่ใส่พนุ่มใส่มวน ใส่หมอนข่อยขางพอดีครับมันเจ้าพ่อมันคือญาติเจ้าอัดดัง
มันบอกฝืนยังมันส่งสลาต่อเลย
เฮ้ย บ้านบาปแล้วนะ
อยากไปไหนเราไม่ได้เมียอะไรหรอก
บ่ได้ดอกวันมันเป็นงาน